สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยู่กันกับเกม Granny Chapter 2 นะครับ โอเคครับ เราไปเล่นกันเลยครับผม วันที่ 1 ครั้งนี้ตื่นมาที่ไหนเอ่ย เราตื่นมาในห้องแคบๆนะครับ เปิดประตูดูสิ สวัสดีครับ ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย เป็นตู้นะครับ แล้วก็มีหนามนะ ตรงนี้ล่ะ เป็นทางขึ้นนะครับ โอ้โห เจอแบบนี้แล้วผมถึงกับลงเลยนะ อันนี้ปุ่มอะไรน้อ เฮ้ย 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 คุณตา แอบ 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 โอ้ย ตกใจหมดเลย คุณตาลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แล้วผมก็จะขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปชั้นบนได้อีก เปิดประตู เปิดไม่ได้ เยี่ยม อันนี้ห้องอะไรเอ่ย โอ้ คุณยาย เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว คุณตาขึ้นมาแล้ว ทั้งคุณตาทั้งคุณยายเลย จะรอดไหมเนี่ย ไปแล้ว แอบไหนได้ เฮ้ย แอบนี้ได้ แอบ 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 โอ้โห ทั้งคุณยายทั้งคุณตาเลย จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย คุณตา อย่า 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 ไม่เห็น ขอให้ไม่เห็น เฮ้ย โอ้โห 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 อันนี้มีอะไรไหม มีประแจนะครับ
What the fuck was
โอ้โห โอ้โห มาสองเลยเหรอ โอ้ย ตาย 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 วันที่ 2 ในนี้มีอะไรไหม มีเทปนะครับ เอามาทำอะไรเอ่ย ไม่รู้นะ ตู้มีอะไรไหม มีที่หมุนนะครับ โอ้ย โว้ย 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 เฮ้ย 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 คุณตา โอ้โห ฝั่งนี้ก็คุณยาย ไม่น่ารอดแล้วล่ะ เอามาเปิดตรงนี้ ปึ๊บ เอาไม่ใช่เหรอ เอ้ย อันนี้มันชั้นล่างนี่นะ ชั้นล่างมีอะไรวะ โอ้ย มีเรือนะครับ เราสามารถหนีได้จากทางเรือนะ ท่อมันไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูก็ได้นะ ตรงท่อ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อ้าว โดนกินเฉย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ไม่มีอะดีแล้ว เฮ้ย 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 อ่ะ วันที่ 4 ในนี้มีอะไรไหม มีกุญแจสีฟ้านะครับ คืออะไรก็ ตาย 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 เฮ้ย โอ้ย วันที่ 5 The last day วันสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ย อ่าฮ่าฮ่าเรามาอยู่ในตู้นะครับ เฮ้ย จะกดอะไรอ่ะ อย่ากดนะ อย่านะ อย่ากด แต่ก็กดเหมือนเดิมอ่ะ กดเลย เออ ตาย Game over เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดยากดูนะ เปิดยังไม่ได้ นี่ไง ปุ่มที่มันหนีบเรา ว้าว เฮ้ย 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 อย่า ไม่ คุณตา ไอ้ไส้กรอก คุณตาน่าจะได้ยินเสียงที่เรากดสวิตช์ตะกี้นะครับ โหมดยากเหมือนคุณตากับคุณยายก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องระวังครับ โดนตีหัวแตกตายนะ โอ้ นั่นไงคุณยาย เดี๋ยวคุณยายตีหัวผม แอบได้ไหมในนี้ น่าจะแอบได้ ไป แอบ อ้าว ซวยแล้ว เผลอโยน ไม่ได้ยินหรอกมั้ง ไม่ได้ยินหรอกมั้ง ไม่ ขึ้นไปข้างบนกัน หวัดดีฮะ โอ้ เดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้น ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร มีล็อกเกอร์นะครับ โอเค ชั้นที่ 1 ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย หัวใจกูจะวายตายแล้วเนี่ย วันสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนี่แหละ ผมจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ผมมั่นใจ เพราะว่าผมเก่ง ผมทำได้แน่นอน 100% เฮ้ย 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 ไม่ อย่า ไม่ โอ้ ไม่นะ ไอปลาหมึก ไม่ต้องมามองเลย โอ้ย ตาย ไม่ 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 ไม่ต้องพยักหน้า เรียบร้อยฮะ โดนกิน Game over โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ